มอญเป็นชนชาติเก่าแก่ที่สุดชนชาติหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถิ่นฐานเดิมอยู่บริเวณพม่าตอนล่าง เป็นชาติหนึ่งที่สั่งสมอารยธรรมต่างๆมากมาย เป็นมรดกตกทอดมายังภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ ในการอพยพของมอญอย่างน้อยสองครั้งที่พระเจ้าแผ่นดินโปรดพระราชทานที่ทำกินให้แก่ชาวมอญที่ปากเกร็ด ครั้งแรกในพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบหก ครั้งที่สองในพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวมอญที่อพยพมาทั้งสองครั้งนี้เองที่สืบทอดมาเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญปากเกร็ด ในปัจจุบันความเก่าแก่ของชาวมอญปากเกร็ดมีมาช้านาน แม้แต่ชื่อตำบลบางตะไนก็เป็นภาษามอญซึ่งแปลว่าต้นข่อย และมอญปากเกร็ดยังมีปรากฏในวรรณกรรมไทยหลายแห่งเช่นนิราศเจ้าฟ้าของสุนทรภู่ อาชีพของชาวมอญปากเกร็ดที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งคือการทำเครื่องปั้นดินเผาเป็นที่รู้จักกันทั่วไป และรูปแบบหม้อน้ำลายวิจิตรของชาวมอญ ยังได้ปรากฏ บนตราประจำจังหวัดนนทบุรีอีกด้วย ชาวมอญปากเกร็ดที่ทำอาชีพเครื่องปั้นดินเผานั้นเป็นชาวมอญที่อพยพมาจากบ้านอามานเมืองมะละแมง บ้านอามานแปลว่าบ้านช่างปั้น ชาวบ้านยังคงยึดถืออาชีพเดิมของบรรพชนจากเมืองมอญ ดินปากเกร็ดคุณภาพดีฝีมือช่างประณีตและสีสันสวยงามเป็นที่ต้องการของลูกค้า
ค่ะป้าชื่อป้าตุ่มชื่อเล่นนะ ชื่อจริงชื่ออรุณศรีฤทธิ์เดชคือเป็นทายาทสืบทอดมาจากพ่อแม่ ที่ทำเครื่องปั้นดินเผา แล้วว่าพ่อแม่ป้าเนี่ยเป็นเชื้อสายรามัญมอญทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วตัวป้า อันนี้สืบทอดมานะคะ แต่ว่าโรงงานเนี่ยป้าตุ่มเนี่ยก็สืบทอดมาเป็นร้อยปีแล้วลูกตั้งแต่บรรพบุรุษ การปั้นการอะไรนั้นมันก็ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ แล้วเราก็มาประยุกต์ใช้เอายุคนี้จ้ะก็เป็นบางบ้าน บางคนเชื้อสายมอญก็ทำไม่ได้ทำไม่เป็น เป็นบางบ้านเผยแพร่ความรู้นี่เราก็มีนะนักศึกษานักเรียนอะไรมาหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวอยากจะมาเรียนรู้ก็ได้ มาเรียนรู้ก็คือการปั้น เราก็จะมีการปั้น บางวันบางครั้งเราก็จะให้เขาขึ้นปั้น อ่าก็มาเรียนรู้กันสัมผัสจริงว่าปั้นขึ้นมาเป็นยังไง
ปัจจุบันสภาพสังคมเปลี่ยนไป เครื่องปั้นประเภทเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันลดความนิยมลง ขณะที่เครื่องปั้นประเภทสวยงามได้พัฒนาขึ้นเป็นสินค้าที่ระลึก ประยุกต์รูปแบบและประโยชน์ใช้สอยให้ร่วมสมัยรองรับตลาดนักท่องเที่ยว
ป้าเกิดที่นี่ ป้าเป็นคนที่นี่ เกิดที่นี่ แต่ว่าเป็นของสะใภ้มอญ ก็ได้ไม่ทำมาครอบครัวเครื่องปั้นดินเผานี่ทำมาตั้งแต่เริ่มนันทบุตรเลยครั้งสูงสุดของเขาคือถวายพระเจ้าอยู่หัว เมื่อตอนนั้นเขาอายุได้ยี่สิบ เขาบอกเขาจะทำงานเนี่ยชิ้นเนี่ยถวายพระเจ้าอยู่หัว ชื่อพระพุทธเจ้าชนะมาร แล้วตอนนี้เมื่อตอนนั้นน่ะงานเขาออกมา แล้วก็พวกมาเที่ยวที่บ้านดูงานเยอะเขาก็เลยบอกว่า อ่าใบนี้ขายเท่าไหร่แต่นั้นยังไม่ได้ถวายเขาบอกว่า หนึ่งล้านไม่ขายผมตั้งใจทูลเกล้าถวายพระเจ้าอยู่หัวเลยมาที่มาของ
ผมนายธนงชัยมากไอนะฮะเป็นเจ้าของผลงานที่ ทูลเกล้าถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อฉลองครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีคือผลงานชิ้นนี้นะฮะ ก็ใช้เวลาแกะก็ประมาณสองเดือนแต่ว่านอนวันละสองชั่วโมงตลอดสองเดือนนะฮะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจเพราะว่าเป็นผลงานที่ไม่ได้ศึกษาจากสถาบันใดๆนะฮะคือหมายว่าเคารพครูบาอาจารย์แล้วก็เกี่ยวกับศึกษามาตามครูพักรักจำแล้วก็หมายความว่าครูที่พูดไม่ได้คือเรียนมาจากวัดวาอารามฮะหลังจากจบม หกแล้วและเมื่อในปีมหามงคลสมัยฉลองครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีแหละก็เลยทางครอบครัวแล้วก็ร่วมกับท่านผู้ว่าในสมัยท่านพระนายสุวรรณรัตน์เนี่ยถวาย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคลสมัยฉลองครองสิริราชสมบัติครบสิบปีชอบเกี่ยวกับงานศิลปะกับเกี่ยวกับจิตรกรรมอ่าเราก็เลยคิดจะต้องการที่จะแปลผันเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับบัวคว่ำบัวหงายนี่ก็ทำมาก็เลยไปดูลายตามวัดวารามต่างๆก็เลยประยุกต์งานจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมของหมายความว่าของศิลปะไทยทั้งหมดอย่างเช่นเกี่ยวกับรามเกียรติ์ก็เกี่ยวกับสัตว์ป่าหิมพานต์และเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าและองค์เทพต่างๆเข้ามาผสมผสานในกระบวนการสร้างแบบหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดคือหมายความว่ารวมงานจิตรกรรมประติมากรรมและสถาปัตยกรรมเข้ามาเป็นหนึ่งในงานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดแต่หมายความว่ายังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นมอญเกาะเกร็ดคือเป็นหม้อน้ำ อ่าขึ้นมาคือกลายว่าเป็นศิลปะแบบประยุกต์ประยุกต์ศิลป์ขึ้นมานะครับผมครั้งหนึ่งเคยดูฟุตบอลโลกนะฮะฟุตบอลโลกเอาเอาฟังมันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ยคือหมายความว่าฟุตบอลโลกเขาเตะกันแต่จะมีคำโฆษณาคำโฆษณาของบริษัทหนึ่งอ่าเกี่ยวกับคำพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสไว้ว่าการทำงานด้วยใจรักนั้นต้องหวังผลงานเป็นสิ่งสำคัญถึงแม้ใครไม่รู้ไม่เห็นก็อย่าไปวิตกเพราะงานที่เราทำนั้นจะเป็นประจักษ์พยานที่มั่นคงนะฮะก็เลยยึดถือคำนี้เป็นสรณะในการดำรงชีวิตในการทำงานว่าขอให้เรามีใจรักแล้วก็ความมุ่งมั่นเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตแม้ใครจะมองเห็นขอให้แข่งกับตัวเองอะไรประมาณนั้นก็เลยคิดงานตอนนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับศิลปะต่างๆเกี่ยวกับที่ประยุกต์ที่เห็นเห็นนี่ขึ้นมาเกี่ยวกับรูปแบบของของเก่าของใหม่มาผสมกันแต่ว่าเป็นอนุรักษ์แบบศิลปะไทยแบบรามัญจนถึงปัจจุบันนี้
พระมหากรุณาธิคุณที่คอยเกื้อหนุนค้ำจุนศิลปหัตถกรรมของชาวไทยเชื้อสายมอญและมรดกของชนชาติไทย แต่หากอนาคตข้างหน้าลูกหลานชาวไทยไม่ช่วยกันอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่านี้ไว้ สิ่งเหล่านี้ก็อาจสาบสูญได้ในที่สุด